มาเลยหนึ่งสองสามมากล้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออินดาพัฒน์ลูกพรธิดาค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนิดาจำปาทองค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะเด็กๆ
มา
ป้อนอาหารช้างค่ะ
ป้อนอาหารค่ะ
ให้กับ
มาหา
หาเฮง
มหาเฮง
เองค่ะ
เมตตา
จ้ะแล้ววันนี้เรามีอะไรมาป้อนคะ
ข้าวโพด
ค่ะแล้วมหาเฮงจะกินไหมคะบนสูงแล้วบนสูงสวัสดีครับบนสูงแล้วบนสูง
เย
สูงคร็ับอ่ะหนูถือป้อนอ่ะหนูถือป้อนละถืออ่ะป้อนอ่ะ
น
ถือป้อนถือป้อน อ่ะ ป้อนเก่งมากค่ะ อ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยว
ขอป้อนเด้อ ใบบัวหนูก็ไปแช่น้ำอะไรมานี่
มันมาแช่น้ำฝุ่นมา
วันนี้เด็กๆอยากป้อนอาหารให้น้องช้างค่ะ ป้าในขณะที่มหาเฮงเคี้ยวมาทางนี้มาป้อนแม่ตามายืนตรงข้างๆแม่นะ แม่ตาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอเสียงหน่อยค่ะ ป้อนค่ะ ป้อนละ
สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีค่ะ
โอ้เก่งมากอ่ะ ป้อนมาป้อนมาป้อนป้อนป้อน
อยากได้อีก ขอบคุณค่ะ เราอยากได้อีก
เอาให้แม่ตาบ้างแม่ตาอยากกินด้วยลูกเร็ว เร็ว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 น้องอยากกินแล้ว ไม่รู้ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องไม่รู้เนาะ น่าจะช้างเป็นพี่แหละ อ่ะ
โอ้โห ดึงแรง อันเดียวแล
อันสุดท้าย
้ว
อุ้ย
อันเดียวให้เร็วๆไป
อยากกินหมดเลย
ให้เร็วๆ
ก็ของ ให้ใครเดี๋ยวเอานี่ เพราะอันนี้กินเร็วมาก
ทุกคนคะวันนี้นะคะเด็กๆทั้งสองคนนะคะให้อาหารน้องช้างนะคะน่ารักมากๆเลยขอบคุณพี่ๆแล้วฝากพี่ๆเขากดไลค์กดแชร์เร็ว พูดเร็ว
กดแชร์กดกระดิ่งกดไล
กดแชร์ กดไลค์กด ไล
ค์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้ง
ค์
อย่าลืมพี่ๆทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
กิ้งด้วยนะคะ
Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับน้องลินดาและก็น้องลินินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี